สวัสดีครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง overzone นะครับผมก็อยู่ในเกม Free Fire วันนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับผมก็คือจะมาพาไปดูกิจกรรมใหม่นั่นเองก็คือเป็นกิจกรรมแบบคล้ายๆของฟรีนั่นแหละเออเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมสายฟรีก็ได้เอ้ยไม่ใช่สายฟรีเด็ดยังไงอะทุกคนก็คือเป็นกิจกรรมที่สามารถรับได้มาเป็น skin ice wall แบบฟรีนั่นเองก็คือเป็นการเติม diamond เพื่อได้รับฟรีนั่นเองเป็นแบบอ่าโบนัสการเติมใช่ไหมทุกคนก็แบบอ่าเหมือนแบบไม่ต้องเสียเพชรอะทุกคนก็แต่ว่ามันก็ต้องเติมนั่นแหละก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่ากิจกรรมสายฟรีหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันก็ฟรีนะทุกคนไม่ต้องไม่ต้องแบบใช้เพชรไม่เสียเพชรนะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยแล้วก็ ice wall ตัวใหม่เนี่ยจะเป็นแบบบังเกอร์นิวเคลียร์นั่นเองนะครับผมก็คือเป็น ice wall อ่านิวเคลียร์บังเกอร์นะครับก็อ่าคล้ายๆแบบเก่านั่นแหละแต่มันจะใหญ่กว่าเก่านั่นเองแล้วก็อาจจะโกงกว่าตัวเก่าด้วยก็เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมกันเลยนะครับนี่ก็ตัวเก่ารู้สึกว่าผมจะมีอยู่นะครับนี่เดี๋ยวเราผมจะพาไปดูนะเป็น skin อาวุธใช่ไหมทุกคนนี่แล้วก็เป็น ice wall นะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมทุกคนนี่จะเป็นบังเกอร์ตัวนี้ตัวเก่าอันนี้ก็คือเล็กมากอันนี้ก็คือมันไม่น่าซื้อใช่ไหมทุกคนนี่ก็คือมันเล็กมันบังไม่ได้นะผมก็มันแล้วแต่คนแหละคนชอบแต่ก็ตัวนี้ที่ตัวใหม่เนี่ยที่กำลังจะผมจะพาไปดูเนี่ยก็คือเป็นบังเกอร์ใหม่ที่แบบอ่ามีขนาดใหญ่กว่าตัวนี้ด้วยซ้ำผมคิดว่าน่าจะใหญ่กว่านะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะไม่รู้จะใหญ่กว่าหรือเท่ากันเดี๋ยวผมก็จะพาไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะก็ก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดกิจกรรมใหม่ก็ฝากที่จะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ขอกำลังใจอ่าสักห้าร้อยไลค์เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกิจกรรมที่น่าสนใจภายในตัวเกมกันก่อนเลยก็คือรู้สึกว่ามีกิจกรรมเข้ามาใหม่ใช่ไหมทุกคนที่ร้านค้าใช่ไหมทุกคนอ่ะก็เป็นกิจกรรมนี้เลยตู้เซฟ Free Fire ไขรหัสลับนักรบแดนมังกรนั่นเองกิจกรรมตัวนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มีนาคมหรือว่าวันนี้จนถึงวันที่สามสิบมีนาคมนะทุกคนก็กิจกรรมตัวนี้ก็คืออ่าเป็นการแบบหมุน spin ใช่ไหมทุกคนนี่แบบหมุนแล้วก็ถ้าแบบมันตรงกันก็จะได้แบบของใช่ไหมทุกคนนี่นี่มาอ่านดูกิจกรรมได้นี่ทุกคนนี่อ่าตรงไหนนะทุกคนผมเคยเห็นแบบเนี่ยเพิ่มเติมใช่ไหมนี่เห็นไหมทุกคนถ้าแบบเราได้ซ้อนกันแบบเพชรซ้อนๆกันแบบนี้ก็คือเราจะได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแบบฟรีๆเลยนะทุกคนเออได้แบบคุ้มแหละน่าจะคุ้มแหละเพราะว่าใช้ทีละร้อยห้าสิบอ่าเพชรต่อครั้งนะครับผมนะถ้าแบบเราได้ซ้อนกันแบบนี้ก็คือได้นะครับผมนี่เห็นไหมถ้าเกิดได้ชุดซ้อนกันสามชุดแบบนี้ก็จะได้เซตบลูฝึ่งหลานนั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็อ่าถ้าได้สามชุดนี้อ่าติดกันก็น่าจะเป็นชุดอ่าเซตซูเหมยฟางนั่นเองนะครับนี่ก็สามารถมาดูรายละเอียดกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่มดีกว่าเผื่อแบบผมได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองสุ่มดีกว่าครั้งละร้อยห้าสิบไปจัดไปทุกคนปุ๊บก็คือน่าจะสิบครั้งเลยทุกคนไม่ใช่ครั้งเดียวเลยทุกคนเดี๋ยวข้ามแอนิเมชันได้ปะโอ้โหอ๋อถ้าข้ามแอนิเมชันคือมันแบบอ่าสรุปของรางวัลมาได้เลยนี่ก็ไม่ได้นะครับผมก็สรุปว่าไม่ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวลองทีละยี่สิบดีกว่านะครับผมปุ๊บจัดไปอ่าปุ๊บ อ่ามันไม่ลุ้นนะทุกคนขอเปิดแอนิเมชันหน่อยมา ได้หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ได้นะครับผมก็คือต้องซ้อนกันสามชุดนะรู้สึกว่าต้องซ้อนกันนะได้หรือเปล่า โอ้โหก็จะประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับตู้เซฟ Free Fire เดี๋ยวใครมีสูตรในการรับก็มาคอมเมนต์กันหน่อยเดี๋ยวใครที่ได้อ่าแจ็คพอตเก้าร้อยเก้าสิบเก้า diamond เนี่ยมาคอมเมนต์กันหน่อยว่ามีสูตรยังไงนะครับผมก็มาคอมเมนต์กันหน่อยใครแบบอ่าใครได้เนี่ยเอามาอวดกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมนะก็รออ่านอยู่นะครับผมอย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมแบบอ่าเก้าสิบเก้า diamond ก็ถือว่าเยอะแล้วนะใครที่ได้เก้าสิบเก้าหรือว่าใครได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะโอเคนะครับผมก็กิจกรรมตัวนี้ก็คือถ้าหมุนหกสิบครั้งก็จะได้มาเป็นอ่ารู้สึกว่าจะเป็นท่าทางด้วยนะครับผมนี่ก็สามารถมาเล่นกันได้แล้วนะครับผมนะเป็นกิจกรรมตู้เซฟ Free Fire นั่นเองนะครับผมมีกิจกรรมอะไรอีกไหมทุกคนอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือนี่เลยนะครับผมก็คือ Mister Smile เปิดขายหน้ากากรอยยิ้มแล้วนะครับผมสำหรับคนที่แบบไม่ได้ทำภารกิจในช่วงนั้นหรือว่าอ่าอยากซื้อนะครับผมในราคาแค่เก้าสิบเก้า diamond เท่านั้นเองก็สามารถมาหาซื้อได้แล้วที่หน้าร้านค้าเลยนะครับผมนะก็โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปรับชมกิจกรรมตามปกคลิปกันเลยดีกว่าก็คือเป็นกิจกรรมรับอ่า skin ice wall นิวเคลียร์บังเกอร์นั่นเองนะครับผมก็คือเป็น ice wall ใหม่ที่แบบอ่าโคตรเท่เลยนี่ก็ผมไปรับชมกันเลยผมก็ก่อนที่ไปรับชมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็ไปรับชมกันเลยผมไปกันเลยอ่าโอเคผมนี่ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้ากิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็คือเป็นหน้ากิจกรรมวิธีได้รับอ่า skin ice wall ดังกล่าวนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือจะเป็น skin ice wall ตัวนี้เลยก็คืออ่าที่จริงเนี่ยผมว่าจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมลืมไปว่าอ่ามันหมดอ่ากิจกรรมเนี่ยมันหมดเมื่อวานนะครับผมคือมาทำเที่ยงคืนปุ๊บกิจกรรมมันหายไปแล้วก็เลยแบบอ่าได้แค่รูปภาพมานะครับผมนี่ก็คือโคตรเสียดายเลยที่จริงอยากแบบรีวิวอ่า ice wall ให้ดูด้วยอยากแบบอ่าเอามาให้ดูด้วยว่ามันเป็นยังไงแต่ก็ผมก็ได้แบบอ่าหาคลิปมาแล้วแหละทุกคนแบบหารูปมาให้ดูแล้วว่า skin ice wall เนี่ยมันใหญ่กว่าเดิมจริงๆด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเดี๋ยวจะมีภาพเปรียบเทียบให้ดูนะครับนะก็สำหรับกิจกรรมตัวนี้ก็คือเป็นกิจกรรมของเซิร์ฟอ่าเซิร์ฟนอกนั่นเองครับผมก็เป็นการแบบอ่าเติม diamond สามร้อย diamond ก็จะได้รับมาเป็น skin ice wall ตัวนี้นะครับผมนะก็เป็น skin ice wall นิวเคลียร์บังเกอร์นั่นเองเออก็สามร้อย diamond ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะสามร้อย diamond ก็ประมาณกี่บาทอะทุกคนก็ใครรู้มาบอกกันหน่อยนะครับรู้สึกว่าจะไม่เยอะนะกี่บาทวะทุกคน <laughs> เออก็ไม่ได้แพงนะรู้สึกว่าจะแบบเอ่อเก้าร้อยเก้าสิบเก้า diamond ก็ถือว่าแพงไปหน่อยนะครับอันนี้ก็คือสามร้อย diamond ก็ไม่ถือว่าเยอะอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ skin ice wall กันบ้างว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็คือเป็นการเปรียบเทียบกับบังเกอร์ตัวเก่านั่นเองนะครับวันนี้ก็คือเป็นตัวใหม่นะครับผมบอกเลยว่ามันอ่าแก้ไขมาได้ดีมากเลยก็คือมันแบบอ่าไม่แบบมีช่องโหว่ตรงกลางอ่ะทุกคนเข้าใจใช่ไหมเออมันจะไม่แบบอ่าโดนยิงอีกแล้วก็คือสามารถยืนยิงได้สำหรับบังเกอร์ใหม่ตัวนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูอ่าขนาดของมันดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวสลับอ่าเครดิตของลิงก์คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description เลยนะครับผมนะคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูได้สำหรับเจ้าของวิดีโอตัวนี้นะครับผมก็คือเป็น คลิปของต่างประเทศนั่นเองก็ขออนุญาตเครดิตด้วยนะครับผมนี่ก็อยากเอามารีวิวมากๆเลยคือบอกเลยว่า ice wall ตัวนี้น่าจัดมากๆเลยใครที่แบบอยากได้ก็บอกไว้เลยว่าต้องเก็บตังค์ซื้อแน่นอนเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าอ่ะนี่เปรียบเทียบไปดูนะครับผมนี่เห็นไหมทุกคนแบบมันใหญ่มากๆเลยผมดูแบบเฮ้ยมันใหญ่จริงๆนะทุกคนทุกคนคิดว่ามันใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบพาไปดูนะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นภาพเปรียบเทียบระหว่าง ice wall ตัวเก่ากับ ice wall ตัวใหม่นั่นเองก็คือเป็น ice wall บังเกอร์อ่านิวเคลียร์นั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมทุกคนอันนี้ผมก็เอาอ่าของตัวเก่าก็คือที่เราใช้อยู่ปกติเลยก็คือเป็นตัวสีแดงตัวนี้กับอ่าเทียบกับ ice wall บังเกอร์นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมก็จะเห็นว่าเอ้ยมันต่างกันมากเลยนะครับผมผมว่ามันต่างกันเกินไปหรือเปล่าทุกคนผมคิดว่ามันโกงไปนะทุกคนนะผมไม่รู้ว่าอ่าถ้ามันเข้ามาจริงๆมันอาจจะปรับหรือเปล่าอันนี้หรือว่าผมอ่าเปรียบเทียบผิดพลาดหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะก็ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดผมก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับแต่ผมอ่าเปรียบเทียบตามที่เห็นนะครับผมนะคุณผู้ชมคิดว่ายังไงก็เดี๋ยวมาคอมเมนต์กันได้นะครับผมต้องรอชมว่าอ่าถ้ามันเข้าจริงๆมันจะมาขนาดนี้หรือเปล่าแต่ผมบอกไว้เลยว่าต้องเก็บตังค์ไว้เลยนะครับผมใครอยากได้ ice wall ใหม่ถึงขนาดมันไม่โกงแต่ก็มันก็สวยอยู่ดีนะครับผมก็เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมเก็บตังค์ไว้เลยนะครับผมใครที่อยากได้เดี๋ยวใครที่อยากได้ ice wall ใหม่ตัวนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวมาคอมเมนต์กันหน่อยใครอยากได้ก็มาคอมเมนต์อ่าได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมนะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่ากิจกรรมที่จะเข้ามาเซิร์ฟไทยเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมเดียวกันหรือเปล่าก็คือเป็นการเติมเพชรสามร้อย diamond เนี่ยเพื่อรับเป็น skin ice wall ตัวนี้นะครับผมนะก็มันก็อยู่ที่อ่า จี เอ็ม ของแต่ละเซิร์ฟนั่นเองแต่ละเซิร์ฟก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าแบบใครอยากได้ก็ต้องเก็บตังค์เอานะครับผมนะก็แบบโคตรเท่อะผมบอกเลยว่าถ้ามันเข้ามาเนี่ยผมต้องจัดแน่นอนเลยนะครับผมก็อาจจะเข้ามาเร็วๆนี้ก็ได้เพราะว่าผมรู้สึกว่าอ่าไฟพาร์ทเนี่ยมันก็เกี่ยวกันหรือเปล่ากับอ่าแบบนิวเคลียร์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมทุกคนผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าเออก็คุณผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะก็รอชมดีกว่าว่ามันจะมาในรูปแบบไหนแต่ผมบอกเลยว่าถ้ามันเข้ามาเนี่ยต้องจัดแน่นอนเลยครับผมก็อยากให้มันเข้ามาเหมือนกิจกรรมเซิร์ฟนอกหรือเปล่าก็ถ้าอยากให้เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์ให้เยอะๆแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อแบบ จี เอ็ม ได้เห็นแล้วแบบเออเห็นใจไหมทุกคนเออจะได้เอาเข้ามาไงทุกคนแบบสามร้อย diamond เฮ้ยมันน่าจัดจริงๆทุกคนเออคุณผู้ชมก็คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้สำหรับ ice wall ใหม่ตัวนี้ใครอยากได้ก็มาคอมเมนต์กันหน่อยผมก็จะรออ่านอยู่นะครับผมนะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมนะหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณทุกการรับชมกันเลยขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย